หนูน้อยอาบน้ำ แม่ไปเอา เอายาให้พี่ให้ลุงข้าวเม่านะคะ กลับมาอื้อเลอะเต็มตัวเลย ลงล้มทับอื้อนะคะ ไม่อาบไม่ได้เลยงานนี้ นะคะเลยต้องอาบน้ำ เดี๋ยวตอนอาบแม่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไดมาเป่าให้ เดี๋ยวไดเป่าไดนะลูกนะ เหลือตัวเท่าไหนนี่ดูซิให้ เอฟ ซี ได้ดูหน่อย อาบน้ำแล้ว เหลือตัวเท่านี้ ตัวเท่านี้ เหลือตัวเท่านี้เอง อาบน้ำ เสร็จแล้ว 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 ไหนดูสิลูก ไหนดูสิ เสร็จแล้ว หล่อหรือยัง <laughs> แม่เอาไดร์เป่าผมให้ เป่า เป่าทั้งความร้อนความเย็นรวมๆกันน่ะนะคะ แม่ออกไปเอายา แม่ลืมยาข้าวเม่าอ่ะนะคะ ที่โรงพยาบาล แม่ออกไปเอายา กลับมาแป๊บเดียวลูกอื้อ เลอะเทอะเต็มตัวเลยค่ะ ไม่อาบไม่ได้เลย เพราะว่าเขาเลอะมากเลย ก็คงจะล้มทับอ่ะนะคะ หลังข้างหลังนี่มีแต่ อื้อเต็มไปหมดเลยเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย ก็เลยต้องอาบอ่ะนะคะ อาบด้วยโคโนโมะ <laughs> ยาอาบน้ำโคโนโมะ <laughs> อาบน้ำเด็กให้เขาอะนะคะ แม่ซื้อไว้ <laughs> หล่อยังครับ ไหนดูชี้ ไหนดูชี้หล่อหรือยัง <laughs> ไดร์เป่าผมให้เขาก็ไม่กลัวเลยนะคะ เก่งมากๆเลย เป็นตุ๊กตาเลยลูก แห้งแล้วครับ สบายตัวเลยคราวนี้ <laughs> สบายตัวเลย ขนนุ่มมากๆเลย ตัวเล็กนิดเดียวนะคะ แต่ดูในกล้องเหมือนใหญ่นะคะ น้ำหนักแค่สามขีดนะคะ ตัวเล็กนิดเดียว ตัวไม่ใหญ่ อาบน้ำเขาก็ไม่ร้องมากนะคะ เขาก็จะนิ่งและร้องแค่พอแรกๆนิดนึงนะคะ แล้วก็จะนิ่ง ง่วงแล้วเนี่ยสบายตัวเริ่มง่วงแล้ว ง่วงเหรอลูก เดี๋ยวแม่ให้นอนนะลูกนะ เดี๋ยวนอนนะครับ เอ๋นะลูกนะ นอนซะนะ เอ๋นะครับ เอ๋นะลูกนะ นอนกอดผ้านะลูก ง่วงยัง ง่วงแล้วใช่ไหม ง่วงนอน หม่ำน้ำ หม่ำข้าวแล้วนะคะ ง่วงแล้วครับ สบายตัวมากเลย อาบน้ำสบายตัวดูง่วงง่วงมากเลย เอ็นดูถ้าง่วง โอ้ยไม่ไหวแล้วแม่ ไม่ไหวแล้วแม่ เออง่วงนอนนะลูกนะ เอ๋ แม่ให้หม่ำข้าวหม่ำน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวตื่นมาก็จะป้อนนมกันนะ เก่งๆนะครับ นอนนะลูกนะ หลับซะนะ เด็กดีนะ นอนสบายเลย สบายตัวเลยนะคะ เขาได้อาบน้ำ ชำระร่างกายของเขา ตัวนั่นมีแต่ดำๆสกปรกเต็มไปหมดเลยนะคะ ตอนแม่อาบน้ำให้ ตอนนี้เขาสบายตัวแล้วนะคะ ตื่นมาก็ได้กินข้าวกินนมกันนะลูกนะ